ตอนมุ่งสู่เรวรี่ การรวมตัวของเหล่าพันธมิตรหมวกฟาง
เฮ้ย ให้ตายสิ ถึงค่าหัวจะสูงขึ้นเพราะชื่อของเจอมา แต่ไม่เห็นจะดีใจเลยสักนิด
เดี๋ยวสิ เป็นอะไรไหมเนี่ย
เจ็บแผลอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ ก็ไอเนี่ย
ฮะ
ค่าหัวของฉันลดลงเลยดิ ดูดิเหลือ150 ล้านเองอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย ก่อนหน้านี้ยัง500 ล้านอยู่เลยนี่
150 ล้านนี่มันลดลงกว่าเมื่อ2 ปีก่อนอีกนะเนี่ย
มันจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ เราไปทำเรื่องอะไรไม่ดีไว้หรือเปล่าเนี่ย
ถ้างั้นก็ต้องขึ้นสิ
จริงด้วย
ก็ดีออกค่าหัวรถจะได้ไม่โดนหมายหัวไง
คุณอามิ ลูฟี่คือกัปตันเรานะอย่างนี้ชื่อเสียงเราก็แย่ลงสิครับ
ไป ทำไมกันเล่า
สี่จักรพรรดิผมแดงแชงส์
อีกไม่นาน เราคงได้เจอกันแล้ว ลูฟี่
เอาน่าเศร้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ทำตัวให้ร่าเริงหน่อยสิลูฟี่ฉันก็ช่วยนายด้วยนะมาพยายามกันใหม่เถอะนะ
จะกินอะไรไหมเดี๋ยวฉันทำให้ เอา
รอเดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
ดูสิครับ100,000 1 ล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ค่าหัวจริงๆของคุณก็คือ
ฮะ
1,500 ล้านเบรีต่างหากแล้วครับ
อะไรกันเนี่ย